สั่งการที่เกี่ยวกับ มาตรการนะครับ กฎต่างๆที่
นะครับก็ มีการดำเนินการ ทั้งเรื่องของการประชุมทั้งเรื่อง
แล้วก็เรื่องอนุญาตให้ประชาชนเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดเนี่ยก็มีของจุดตรวจต่างๆนะครับบริเวณในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการหน้าที่เจ็ดหน้าที่แปดวาระที่สี่หน้าที่เก้านะครับเรื่องการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามซึ่งนำนำหนังว่าจะใช้ที่ใดนะครับ ที่ประชุมก็ให้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับโดยมีมติที่ประชุมอำเภอนะครับก็มีที่ประชุมให้ความเห็นไว้ หลายส่วนนะครับ นะครับ แล้วก็เรื่องสถานที่เสี่ยงติดเชื้อไวรัสโคโรนาประมาณสิบการพัฒนาเชื้อทดลองในการเชิงป้องกันนะครับงบ ส่วนของปอเฉพาะกิจเรื่องที่เร็วในศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคนะครับใช้งบ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ศึกษาให้ประชาชนรับทราบเรื่องการป้องกันการติดเชื้อต่างๆซึ่งจะเป็นรายละเอียดเวลา หกจุดสามสามศูนย์ น ครับ ขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมทราบครับ
ได้กรุณา ตรวจสอบนะครับก่อนที่จะรับรองรายงาน
แล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านนะครับ ยับยั้งโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ที่ปลัดจังหวัดได้นำเสนอ
เชิญครับ ข้ามในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
ที่เราไม่พบเรื่องของการติดเชื้อในพื้นที่นะครับวันนี้เรามีรับ จากของการ refer in ก็ขยับจากหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขกว่าเคสนะครับซึ่งถ้าคิด เทียบกับประชากรตามทะเบียนราษฎร์นะครับก็ยังเป็นผู้ป่วยที่กลุ่มที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยนะครับ มีการ เพราะฉะนั้นเนี่ย กราฟตัวสีน้ำเงินนะครับเราก็จะนิ่งอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งนะครับถัดไปครับ เนื่องจากว่าไม่มีการติดเชื้อในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นของการค้นหาเชิงรุกนะครับเราเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับถึงยี่สิบสองมกราคมนะครับ
ในในวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบเปิดเล่นสนุกเกอร์